สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ใครมาจอดรถหน้าบ้านกำลังจะพาพี่โคกไปหา กำลังจะพาพี่โคกไปหา
อ๋อโคกน่ารักจังเลย
<laughs> อ่ะ ไหนบอกแม่ไปไหนมาแต่เช้า
เอ้า นี่มันไก่ล่ำ
ไปล่ำ
อืม
อะไรมานี่
เอ้าคุณนัทเสียวแท้
ฮะเซลเซล
เสียว
เซลเซลโอ้ พ่ออะไรมาให้ <laughs> มะพร้าวโอ้
เอาเอาเอา เอาเขาก็รักด้วยเนาะนี่มันโถมานี่นะ
ฮะ อันนี้โถแล้วหนูปล่อยแล้วแม่
อ๋อโถก็นี่ยังรักน้องเขาอยู่นั่นน่ะ
น่า รักไอ้นี่ไอ้นี่ขี้ดื้อหนีลงจากบ้านยศพ่อรู้นะคิดอะไรอยู่
หยุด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  อืม
พ่อมะพร้าวมาจากไหน
นี่อ้าวเอาไว้ให้นัด
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ก็เลยเอามาให้กลัวนัดจะลำบากไปเอา
อ๋อ เขาโทรมาบอกหนูอยู่หนูกำลังจะเอาไอ้โค้กไปหาแม่
จ้า เอ้ยมาเบิ่งลูกโคเค้กนะ
เออ อ่ะไปไปอ่ะมาหนูถือคลิปให้อันถือคลิปให้ไปไอ้โค้กไอ้เค้กเนี่ยเออ
มาลูกมา
<laughs> เป็นไง <laughs> หนักขึ้นไหมแม่ หนักขึ้นปะ
โอ้หนักขึ้นโอ้อ้วนขึ้น
ฮะ
อืม
โตขึ้นเห็นเขาเล่นก็อยากจะเล่นกับเขาอยากจะเล่นกับเขาไง
ดื้อจังเลยอะไรเนี่ย
โอ้ยเมื่อคืนแม่หนีออกจากบ้านแม่
อันมันโทรบอก
นั่นแหละที่แม่อุ้มนั่นแหละ
แล้วไปเห็นที่ไหนล่ะ
ลงกระไดนู่น
อื ม
แต่แม่ไปไหนแม่ดูโปรดสังเกตท้อง <laughs> ท้องเปเลย
ของฟรีเลยโอ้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 
เอาไหมไปอยู่ด้วยสักวันไหมแม่
เดี๋ยวแม่จะเอาไปเล่นอยู่สักวัน ดุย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 
<laughs> ไปอยู่ไร่ภูหลวงเอวคะแม่อย่าแทะหัวแม่
เสะเลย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 ค่ะ
วันนี้มีลำเหรอแม่ วันนี้มีลำนั่นไม่ต้องไปหาแม่ออฟแล้วแม่ออฟมาหาแล้วเห็นบ่
อ๋อ
โห เอาวะพ่อ เอาไปย่าง <laughs> เอาไปย่างนะ
เขาจะไปย่างลงเนาะ น่ารักผ่านนี้
เอาไปย่างนะ
ขึ้นคือกระต่าย
คือคือกระต่าย
<laughs>
<laughs> เอาพ่อลองอุ้มหน่อยดิตัวไม่ใช่เบานะพ่อนั่นน่ะ
เออน่ารักดี
เออ เออ
ท้องมันจะแตกแล้วนี่
ท้องมันจะแตกแล้วมันกินเยอะ
น่ารักมากเนาะ
มองมองหาเพื่อนหาเพื่อน
มันโตเท่าไหร่เนี่ยมันโตเท่าไหร่
ไม่รู้ เอฟ ซี ซื้อให้พี่เพชรมันเกิด
เออเออหน้ามันยุ่งจังเลย
<laughs> อารมณ์เดียว
ไหนไหนไหนฟันฟัน
อารมณ์เดียว
อ๋อ
เอาเอาเอาพ่อบอกไม่เอาแล้ว ว้ามันเล็บมันยาวพ่อพ่อยังใส่แขนยาว
ว้าว
ไปไปมามาแม่จะไปรำแล้วเอาอ่ะขอบคุณแม่มากนะครับขอบคุณพ่อนะครับเอามะพร้าวมาให้เนาะอ่ะไปวะไปรำกับเขาเลยไปไปช่วยเขารำไปไปเลยไปช่วยเขารำไป
ครั บครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวว่างเอาไปเที่ยว
มันก็น่ารักดีเนาะนั่นเนาะ
เออมันน่ารัก
ไอตัวเล็กตัวนั้นล่ะ
เพราะถ้าหนูเอามันไปเนี่ยทุ่งทานตะวันพ่อไม่เหลือ ลาบคาบ
<laughs> ลาบขาบหมดแน่
<laughs> มัน
หมดแน่
มันลุยเละแน่
ใช่ไหมลูกหืม
ไป อ่ะแม่ไปแล้วไปเร็วเร็วแม่ไปรำแล้ว
หูเขา
ดูค่ะดูขาทำงานแต่เช้าดูขาเขาดิแม่ <laughs>
อื กอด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 
ไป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 รำกับเขาเลยไปแต่งชุดรำกับเขาเลยไป
กอดกอดกอด
ไป
ไปไป
ไปโอ้ยนิกกี้เจอถ้านิกกี้เจอเละแน่โอ้ยมันหลุดแล้วแม่
ไป ไม่เป็นไร
อ๋อไป
เดี๋ยวแม่ค่อยทำอ่าค่ะค่ะ
ไปขอบคุณแม่มากนะครับขอบคุณพ่อนะครับ โอเคขอบคุณนะคะ
พกไปก่อนนะพก
ไปแล้วไปแล้วแมวไปแล้วนี่พี่โคกเกาะไปแล้วไปแล้วไป แล้วอะแล้วอะอย่าซ่านักเนาะ ขลนไปขลนพี่ดำกันบอกไปขลนพี่ดำขอบคุณนะคะแม่ออฟนะคะ เอฟ ซี เนาะเอาบักพร้าวมาให้นะคะนู้นนะคะ เอฟ ซี เอาบักพร้าวมาให้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนจะเอาบักพร้าวไปให้นะ เอฟ ซี อ่ะเขาอยากจะวิ่ง เราก็ต้องปล่อยเขาก่อนนะคะ เอฟ ซี ร้องเขาจะลงมาข้างล่างเขาอยากจะไป เดี๋ยว ไม่ได้พี่โถจะพาถนนโอเคโอเคโอเคอย่าดิ้นเอาแม่ปล่อยแม่ปล่อยไปพี่โคกมาทางนี้พี่โถมาทางนี้พาน้องมาทางนี้อย่าไปรถ มานี่เร็ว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 มานี่กันเร็ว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 เขาอยากจะปล่อย มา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 พาน้องมางี้เดี๋ยวเหมือนเมื่อคืนนี้ออกถนนกันอีก มามาเขาอยากจะลงมา มาเร็ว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 มาเล่นกันทางนี้ พี่กินี่ไม่ได้ เอฟ ซี เอาไม่ไหวนะคะอยู่คนเดียวเนาะ ถ้าพี่โคกนี่ยังคุยกันรู้เรื่องแต่เมื่อคืนนี้คุยกันไม่รู้เรื่อง โอ้ย ไปไปนะคะขอบคุณแม่ออฟนะคะที่ขอบคุณลีอาด้วยนะคะเอามะพร้าวมาฝากพี่นัทเนาะนะคะ เอฟ ซี เนาะบาดเดี๋ยวไปดูมะพร้าวกันเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่ นะคะ เอฟ ซี เนาะมามามา โคกมาหาแม่ พี่โคกมาเร็ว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  มาแม่เร็ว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 เออดูน้องดูน้องนิสัยไม่ดี ดูน้องเลยห้ามออกถนน เร็วเลยพี่โถจัดการน้องเลยอืมอย่าออกถนนมาเดินมาตามแม่มา มาทางนี้ลูกมาทางนี้พี่พี่โถพาน้องมานี่เร็ว ออกถนนไม่ได้ลูก รถมันเยอะตอนเช้ามาเร็วเร็ว มาเร็ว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 พี่โคกมาเร็ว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 พี่โคกเอ้ยมานี่เร็ว พี่โคกหาแม่เร็วเร็วไปดมกระจูเนี่ยพี่โถมาเร็ว มาเร็วมามาเร็วมาเร็วเร็วโอเคพี่โถมาเร็วเร็วเร็วพี่โถมาเร็วเร็ว พี่โคกพี่โถอยู่นี่เออไปตามน้องมาพี่โถมาอุ้ย วิ่งลากน้องลากน้องบอกให้อย่าอย่าบอกน้องที่อย่าดื้อ อย่าดื้อนะบอกน้องที่อย่าดื้อ เอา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  เอฟ ซี เนาะ เอา มาเร็ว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 โถมา เร็ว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 แม่วิ่งแล้วเร็วเร็วโอ้ยเสียจะเล่นกับเขา โอ้ย มักหยอกเขาเออพี่ พี่โถดูน้องนะ ตะปบน้องไว้นะให้น้องอึกก่อนให้น้องอึกก่อนลูก เอออย่าไปยุ่งกับน้องให้น้องอึกก่อน เร็วเร็วเร็วอย่ายุ่งกันอย่ายุ่งกัน นอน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 เป็นไงล่ะอดมจูให้น้องอื้อก่อนให้น้องอื้อก่อนนะนะ สิเนาะท้องก็แป้นแต่เช้าไม่ไม่ไม่เออพี่โถจับน้องจับน้องเออจับไว้จับไว้เดี๋ยวน้องเอาขนมจับจับเออลูกจับน้องไว้เออแม่จับแล้วจับเออจับจับไว้ลูกช่วยกันจับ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 น้องไว้เออโอเคไปน้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้ออ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จบคลิปก่อนเร็ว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 บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วเนาะเดี๋ยวจับไม่ไหวเนาะเดี๋ยวน้องน้องน้องมันดื้อไม่เอาพี่โถไม่เอาเอาน้องขึ้นบ้านก่อนนะคะซีคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะนะคะลาไปด้วยความ